กินข้าว ไปกินน้ำหมูนะแม่นี่ เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ตู้บังคับมาเมื่อน่ะบ่เนี่ย
อืม
เอ้ย ไปกินข้าวลูกกินข้าว
เอาเมื่อได้แล้วหางนี่
กินกินกิน นี่อีตัวอีหลอดน้อยนี่ตัวคือแม่นี่ กินข้าวโอ้ยกินแซ่บว่ะหืม อย่าเอาลงมาเลยลิซ่า มึงอย่าเคลียร์ลงมานั่นไหม กินในถ้วยนั่น น่ะเออน้อยอี นี่มันก็นั่นดอกกินข้าวเป็นกับเพิ่นยังบ่นอยู่ หาทางเข้าบ่บ่เป็นอยู่บ่าวนี่นางอันนี้เพิ่น
นั่นมันบ่สู้กินน้ำหมูมีแต่สองตัวนี่กินหลาย
โอ้กินหลายเพิ่นน่ะใหญ่กว่าหมู่เห็นบ่เนี่ย น้อยเพิ่นก็ใหญ่ดอกซุมนี้บาดนี้ โอ้ยกินบ่เป็นม่วนบ่เป็นอยู่นี่ กินกินกิน น่ะเอาออกเฮ็ดหยังลิซ่านั่นน่ะฮะ อย่าพาลูกเฮ็ดแมเอาออกมากินทางนอกมันเปื้อนนะลูก กินในถ้วยแล้วก็แล้วไปแล้วก็บ่เปื้อนเฮือนแหละเนาะ กิน โอ้มันได้ตอนเลยเว้ยอีนางนี่ แซ่บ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 